ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปูดผีเตรียมร่วมวงแย่งคว้าเดวิสเสริมแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวอัลฟอนโซ เดวิสแบ็กซ้ายของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีม ตามรายงานของกิฟมีสปอร์ตปีศาจแดงกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้ ซึ่งมีแนวโน้มสูงที่จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เมื่อสัญญาของเขาหมดลง รายงานระบุว่าเรอัลมาดริดยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเดวิสหากเขาออกจากไบเยิร์นในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยังคงหวังที่จะแข่งขันแย่งลายเซ็นของแบ็กซ้ายรายนี้ โดยพวกเขาเคยเอาชนะยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าในการแย่งลายเซ็นของเลนี่ โยโรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าแบ็กซ้ายคือตำแหน่งในทีมที่แมนยูไนเต็ดกำลังมองหาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเดือนมกราคม หรือซัมเมอร์หน้า เช่นเดียวกับมิลอส เคอร์เคสฟูลแบ็กของบอร์นมัธก็ได้รับการกล่าวถึงในรายงานว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน ฟอร์มดีๆริโอไม่เข้าใจ ETS ดรอปแรชฟอร์ดทำไม ริโอ เฟอร์ดินานด์วิจารณ์เอริค เทน ฮากที่ตัดสินใจดรอปมาคัตแรชฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอคริสตัล พาเลซ 0-0 แรชฟอร์ดต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ทำประตูแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาคมได้สำเร็จในเกมที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว จากนั้นดาวเตะวัย 26 ปีเหมา 2 ประตูในเกมคาราบาวคัพถล่มบาร์นสลีย์ 7-0 เมื่อกลางสัปดาห์แต่เป็นแค่ตัวสำรองแบบเซอร์ไพรส์ในแมตช์ที่เซลเฮิร์สปาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เทนฮากยืนยันว่าเขาดรอปแรชฟอร์ดเพียงเพื่อ rotation เท่านั้น แต่เจมี่ เรดแนปสงสัยว่ามีอะไรมากกว่านั้น เฟอร์ดินานด์ก็รู้สึกงุนงงกับการตัดสินใจดังกล่าวเช่นกัน และมองว่าจะทำให้แรชฟอร์ดสับสนทั้งที่เพิ่งโชว์ฟอร์มโดดเด่น เมื่อพูดถึงการหมุนเวียนผู้เล่นหลังจากเกมกับพาเลซมีการเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 3 ในแง่ของ XG ความน่าจะเป็นของการได้ประตู เป็นรองเพียงแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเท่านั้นเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง พวกเขาสร้างโอกาสได้มากมายแต่ไม่สามารถทำประตูได้ เมื่อคุณมีผู้เล่นที่กำลังเข้าฝักอย่างมาคัตแรชฟอร์ด ซึ่งการรักษาโมเมนตัมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา มันใช่เวลาเหรอที่จะ rotation เราสร้างโอกาสได้เยอะแต่คุณดรอปผู้เล่นที่ฟอร์มกำลังเป็นแค่สำรองเฉยเลย ผมแค่แบบว้าวคิดอะไรอยู่ มันน่าดีใจที่ได้เห็นผู้จัดการทีมออกมาบอกว่าเป็นการ rotation ไม่มีอะไรอย่างอื่น เพราะมันมีข่าวลือต่างๆ นานา แต่สำหรับมาคัสแรชฟอร์ดแล้วผมคิดว่าเขาอาจจะคิดในใจว่าฉันกำลังฟอร์มดี แต่พวกเขาดรอปฉันเฉยเลย นั่นทำให้ผมสับสนมันน่าสับสนจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นอาเลนโดกานาโชก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีผลงานดีที่สุด และสร้างความปั่นป่วนได้ดี และอามาดิยาโลก็เล่นได้ดีเช่นกัน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยาก โจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษมองไม่เห็นแววว่าอันโตนี่จะพลิกสถานการณ์ของตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมระบุว่านักเตะจะไปได้สวยกว่าในลีกอื่น สตาร์ชาวบราซิลยังไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงกับทีมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แต่ได้ลงเล่นเต็ม 90 นาทีในเกมคาราบาวคัพที่ถล่มบาร์นสลีย์ 7-0 โดยทำประตูได้จากจุดโทษแต่โคมองไม่เห็นว่าอันโตนี่จะกลับมาโดดเด่นกับต้นสังกัดได้ยังไง ปัญหาของอันโตนี่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบสำหรับลีกดัชโคกล่าวกับแพดดี้พาวเวอร์ ผมคิดว่าเรื่องของความแข็งแกร่งทางร่างกายในพรีเมียร์ลีกคือสิ่งที่เขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถมีเทคนิคและมีทักษะที่ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นเขาลงเล่นเกมกับบาร์นสลีย์ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถสร้างผลกระทบในทีมตัวจริงของยูไนเต็ดซีซั่นนี้และผมไม่คิดว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ของตัวเองกับสโมสรได้ กับอันโตนี่ผมคิดว่าเขากำลังเล่นเพื่อย้ายออกจากสโมสรและผมคิดว่ายูไนเต็ดก็พร้อมปล่อยเขาไปเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่อายุเยอะและเขาควรจะเข้าสู่ช่วงรุ่งโรจน์ในอีกไม่กี่ปีจากนี้ดังนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับลีกอื่นมากกว่า เชียเรอร์ยังปักใจ ETH ดรอปเสียแรดเพราะเรื่องนอกสนามอลันเชียเรอร์ยังคงมองว่าการตัดสินใจของเอริค เทน ฮากที่เลือกให้มาคัส แรชฟอร์ดนั่งสำรองในเกมกับคริสตัลพาเลซนั้นบ่งบอกถึงปัญหานอกสนามของตัวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้แรชฟอร์ดทำประตูแรกของฤดูกาลได้สำเร็จก่อนเกมเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์โดยยิงได้ในเกมบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนและทำอีก 2 ประตูในนัดที่ถล่มบาร์นสลีย์ 7-0 ในศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าประหลาดใจเมื่อชื่อของเขาเป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่เซลเฮิร์สพาร์คก่อนจะลงสนามในช่วง 30 นาทีสุดท้ายของเกมที่เสมอกับพาเลซ 0-0 โดยเทนฮากได้ให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของการหมุนเวียนนักเตะแต่เชียเรอร์และแกรี่ ลินิเกอร์สองคู่หูร่วมรายการ Match of the Day กลับมองว่าผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดกำลังบิดเบือนความจริง โดยทั้งสองเชื่อว่าสาเหตุหลักที่แท้จริงของปัญหาคือเรื่องนอกสนามของแรชฟอร์ดซึ่งเคยถูกดรอปเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังจากวีรกรรมที่เบลฟาสต์ ลินิเกอร์เริ่มบทสนทนาในรายการ The Rest is Football ว่าดูเหมือนว่าถ้าเราอ่านข้อความจากเขาดีๆมันอาจจะมีปัญหาเรื่องวินัยอยู่บ้างเพราะเทนฮากได้พูดในงานแถลงข่าวว่ามาคัสต้องเป็นมืออาชีพเชียเรอร์ตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ให้เด็กคนนี้ลงเล่นล่ะในเมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นและผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่แล้วเขาก็ยิงประตูได้ในสุดสัปดาห์ที่แล้วและก็ยังยิงได้อีก2ประตูในเกมกลางสัปดาห์ทำไมเขาถึงคิดแต่จะตัดเขาออกจากทีมผมเดาว่าต้องมีปัญหาอย่างอื่นแน่ๆ โจโคอดีตตัวรุกยุคทองของเชลซีเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่เจดอนซานโชจะต้องเริ่มทำผลงานให้ดีกับสโมสร นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ถูกยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา1ฤดูกาลก่อนจะเซ็นสัญญาถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าและเขากำลังมองหาโอกาสในการสร้างผลงานให้กับทีมของเอนโซ มาเรสกา ซานโชสร้างความประทับใจได้นับตั้งแต่ได้ลงประเดิมสนามให้กับเชลซีตั้งแต่ย้ายมาและได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮม 3-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ทางโคซึ่งลงสนามให้กับยอดทีมของลอนดอนไป 183 นัดยืนกรานว่าเจดอนซานโชเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ แต่เขาต้องเริ่มแสดงมันออกมาและบางทีเขาอาจเป็นคนที่ก้าวขึ้นมาเล่นทางปีกซ้ายให้กับเชลซีก็ได้ ตอนที่เขาลงจากมานั่งสำรองในเกมกับบอร์นมัธผมคิดว่าเขาสามารถจัดการบอลได้ดีมากและเขาก็ดูมีคลาสแต่สิ่งที่เขาต้องการคือใครสักคนที่จะโอบกอดเขาไว้และเขาต้องการอยู่ที่ไหนสักแห่งที่เขาเป็นที่รักและผมหวังว่าที่นั่นจะเป็นเชลซี เขาเป็นแฟนบอลเชลซีมาตั้งแต่เด็กเขาเคยมาดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ดังนั้นตอนนี้เขากลับมาที่บ้านที่ในลอนดอนตะวันตกเฉียงใต้แล้วคุณคงหวังว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อเขาเพราะเขาจำเป็นต้องตั้งตัวให้ได้ที่อังกฤษในเกมกับบอร์นมัธเขาได้สัมผัสบอลบ้างและเขาก็แสดงให้เห็นถึงคลาสของเขาดังนั้นผมหวังว่าเขาจะรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ได้และก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้ ปัญหาใหญ่กลางตัวเลขเกมรุกแมนยูสุดทื่อแมนยูไนเต็ดมีผลงานความน่าจะเป็นของการได้ประตูเป็นที่ 3 ของลีกแต่กลับยิงจริงๆได้น้อยหลังจากตอนนี้ปีศาจแดงเพิ่งยิงในลีกได้แค่ 5 ลูก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่มีสถิติด้านความน่าจะเป็นของการได้ประตูสูงเป็นอันดับ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่กลับทำประตูได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นตามสถิติของออปต้าสื่อด้านสถิติชื่อดัง ปีศาจแดงเพิ่งทำประตูในลีกได้เพียง 5 ลูกจากการลงเล่น 5 นัดส่งผลให้พวกเขาเก็บได้เพียง 7 แต้มเท่านั้นจากผลงานชนะ 2 เกมเสมอ 1 นัดและแพ้ 2 หน ทั้งนี้ทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากมีตัวเลขด้านความน่าจะเป็นของการได้ประตูสูงถึง 9.59 ลูกเป็นรองเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ 11.46 ลูกกับลิเวอร์พูลจากตัวเลข 10.1 ลูกเท่านั้นนั่นหมายความว่าผลต่างระหว่างความน่าจะเป็นของการได้ประตูกับประตูที่ทำได้จริงๆของทางแมนเต็ดอยู่ที่ -4.59 ลูกและทำให้พวกเขาเป็นทีมที่มีผลต่างในด้านนี้แย่เป็นอันดับ 2 ของลีกโดยที่ 1 คือเซาท์แฮมป์ตันจากตัวเลข -5.09 ลูกสำหรับความน่าจะเป็นของการได้ประตูเป็นจากการประเมินหลายปัจจัยอย่างเช่นระยะทางจากคนยิงถึงประตูองศาระหว่างคนยิงกับประตูจังหวะการเข้าทำยกตัวอย่างเช่นหากมีการหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนั้นมันก็จะมีค่าความน่าจะเป็นของการได้ประตูสูงตามไปด้วยเป็นต้น แมนซิตี้ความน่าจะเป็นของการได้ประตู 11.46 จำนวนประตูที่ยิงได้จริงๆ 13 2 ลิเวอร์พูลความน่าจะเป็นของการได้ประตู 10.1 จำนวนประตูที่ยิงได้จริงๆ 10 3 แมนเต็ดความน่าจะเป็นของการได้ประตู 9.59 จำนวนประตูที่ยิงได้จริงๆ 5 4 สเปอร์ความน่าจะเป็นของการได้ประตู 9.1 จำนวนประตูที่ยิงได้จริงๆ 9 5 บอร์นมัธความน่าจะเป็นของการได้ประตู 8.71 จำนวนประตูที่ยิงได้จริงๆ 5 พรีเมียร์ลีกพิจารณาปิดตลาดก่อนเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีการพิจารณาเรื่องการกำหนดเส้นตายตลาดซัมเมอร์ให้ปิดก่อนจะเริ่มฤดูกาลใหม่ ปัจจุบันตลาดซัมเมอร์ของลีกใหญ่ยุโรปจะปิดในวันที่ 30 สิงหาคม ซึ่งทุกลีกต่างทำการเริ่มการแข่งขันฤดูกาลใหม่ไปแล้ว โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกที่เริ่มต้นไปแล้วถึง 2 สัปดาห์จนมีการวิจารณ์กัน อารอน แรมสเดล เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย มาเนล อูกาเต้ ราฮิม สเตอร์ลิง และเจดอน ซานโช เซ็นสัญญากับสโมสรใหม่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนเส้นตายในการซื้อขาย โดยรวมแล้วมีการใช้เงินกว่า 1.75 พันล้านปอนด์ มีนักเตะ 305 คนย้ายออกจากสโมสรเดิม จากรายงานของเดอะมิเรอร์ระบุว่าพรีเมียร์ลีกจับมือกับลีกใหญ่อื่นๆในยุโรปทั้งลาลิก้าสเปน เกาโชเซราอิตาลี บุนเดสลีกาเยอรมันและลีกเอิงฝรั่งเศส ผ่านทางสมาคมฟุตบอลยุโรปหรือ ECA เพื่อทำข้อตกลงในการปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์ภายในวันที่ 15 สิงหาคม ก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดขึ้น รายงานเพิ่มเติมว่าจะมีการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับแผนดังกล่าว ก่อนสิ้นปี 2024 ส่วนตลาดหน้าหนาวของ 5 ลีกใหญ่จะทำการตามเวลาปกติ โดยเปิดขึ้นในวันที่ 1 มกราคม และปิดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ